ครับสวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ อาจารย์ชื่ออาจารย์อภิเชษฐ์เต็มเปี่ยมครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาสอนวิชาเทอร์โมนะครับ ในหน่วยที่5นะครับ เรื่องงานและพลังงานนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ในหัวข้อที่1นะครับ หัวข้อที่1คือสาระสำคัญประจำหน่วยนะครับ ก็คือจากกฎอนุรักษ์พลังงานนะครับ กล่าวไว้ว่านะครับ พลังงานสามารถเปลี่ยนรูปได้แต่ไม่สามารถสร้างขึ้นหรือทำลายได้ พลังงานมีค่าคงที่เสมอนะครับ เขียนเป็นสมการได้คือนะครับ E ก็คือ energy นะครับ E ก็คือ energy energy 1บวก energy 2เท่ากับ energy 3บวก energy 4 ก็คือ แปลง่ายๆเลยก็คือดังสมการที่ 5.2 นะครับ ก็คือผลรวมของพลังงานที่เข้าระบบ เท่ากับผลรวมของพลังงานที่ออกจากระบบนั้นๆนะครับ ต่อมาในหัวข้อที่2นะครับงาน นะครับงานก็คือ work นะครับ สัญลักษณ์ก็จะใช้เป็นตัว W นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ งานนะครับหมายถึงผลที่เกิดจากแรงนะครับ ที่มากระทำกับวัตถุและทำให้วัตถุนั้นเกิดการเคลื่อนที่ไปเป็นระยะทางตามแนวแรงนะครับ นะครับ ก็จะได้สมการว่านะครับ ได้สมการนะครับที่ 5.3 นะครับ W เท่ากับ F คูณกับ x นะครับ งานนะครับมีหน่วยเป็นนิวตันเมตรนะครับ หรือหน่วยจูลนะครับ เขาบอกที่บรรทัดต่อมาจะอธิบายไว้ว่าเมื่อ W คืองานมีหน่วยเป็นนิวตันเมตรหรือจูลนะครับ F ก็คือแรงที่กระทำกับวัตถุนะครับมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ x ก็คือระยะทางตามแนวแรงที่วัตถุเคลื่อนที่ไปนะครับ มีหน่วยเป็นเมตรนะครับ จะใช้หน่วยเป็นเมตรเป็นหลัก นะครับนะ ต่อไปนะครับตัวอย่างที่ 5.1 นะครับที่ 5.1 ก็คือเขาบอกว่าชายคนหนึ่งนะครับออกแรงนะครับ26 นิวตันนะผลักก้อนหินให้เคลื่อนที่ไปเป็นระยะทาง 5 เมตร โจทย์บอกว่านะครับอยากทราบว่าชายคนนี้ออกแรงผลักก้อนหินให้เคลื่อนที่ไปเกิดงานขึ้นเท่าไหร่ นะครับอันดับแรกในการทำวิชาคำนวณนะครับ ก็อย่างที่อาจารย์บอกไว้ในบทที่ผ่านๆมานะครับ ก็คือนะครับเราต้องวิเคราะห์ก่อนนะครับ ว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับโจทย์ให้ F มานะครับเขาบอกว่าชายคนหนึ่งออกแรงแรงก็คือ force นั่นเอง นะครับคือค่า F นะครับเท่ากับ26 นิวตัน นะครับแล้วก้อนหินมันเคลื่อนที่ไปเป็นระยะทาง5 เมตร5 เมตรนะครับมันเคลื่อนที่ไปก็คือระยะ x นั่นเอง แสดงว่าโจทย์บอกค่า F กับค่า x มา เขาต้องการหางานที่เกิดขึ้นก็คือหา W งานนะครับ ทีนี้ที่อาจารย์วงเล็บคำว่างานไว้ก็คือตัว W เนี่ยมันจะไปมีสัญลักษณ์ไปซ้ำกับน้ำหนักนะครับ เราต้องดูโจทย์ให้ดีว่าโจทย์เขาต้องการหางานหรือน้ำหนักนะครับโจทย์ให้ดีนะครับ เพราะสัญลักษณ์มันซ้ำกัน นะครับ ทีนี้ เมื่อเรา รู้แล้วว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างเมื่อเรารู้แล้วว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะครับ เราก็ยกสมการ ที่ 5.3 มาใช้ก็คือ W เท่ากับ F คูณกับ x นั่นเองนะครับ ต่อไปอาจารย์ก็จะแทนค่าในสมการนะครับ ก็คืองานเท่ากับ 26 นิวตันคูณกับ 5 เมตร ก็คือคูณกับแรง นะครับถ้าแรงคูณกับระยะทางที่เคลื่อนที่ไปนั่นเอง ก็จะได้งานที่เกิดขึ้นมาก็คือ 130 นิวตันเมตร หรือจูลนั่นเองนะครับ หน่วยนิวตันเมตรกับจูลมีค่าเท่ากันนะครับ หน่วยของงาน ต่อไปนะครับในตัวอย่างที่ 5.2 นะครับเขาบอกชายคนหนึ่งออกแรง 50 นิวตันนะครับผลักก้อนหินนะครับ ให้เคลื่อนที่ไปเกิดงานนะครับ250 นิวตันเมตรนะครับอยากทราบว่าชายคนนี้ออกแรงผลักก้อนหินให้เคลื่อนที่ไปเป็นระยะทางเท่าไหร่นะครับ โจทย์กำหนดให้แรงมา 50 นิวตัน นะครับโจทย์กำหนดให้แรงมา 50 นิวตันนะครับ และบอกว่าก้อนหินนั้นเคลื่อนที่ไปเกิดงานนะครับเคลื่อนที่ไปแต่เกิดงานนะครับเขาบอกงานมาไม่ได้บอกระยะทางมานะครับอ่านโจทย์ดีๆนะครับเกิดงานขึ้น 250 นิวตันเมตรเขาอยากทราบว่าไอการเกิดงาน 250 นิวตันเมตรเนี่ยนะครับไอก้อนหินอันเนี้ยมันเคลื่อนที่ไปเป็นระยะทางกี่เมตรนะครับก็คือต้องการหาระยะ x นั่นเองนะครับกี่เมตรเมื่อเราวิเคราะห์โจทย์เสร็จแล้วนะครับเราก็มา ทำการ แทนค่านะครับทำการแทนค่าในสมการที่ 5.3 นะครับก็คือ W เท่ากับ F คูณกับ x นั่นเองนะครับทีนี้นะครับใครถนัดย้ายข้างสมการก่อนที่จะแทนค่าก็ทำได้นะครับหรือจะแทนค่าแบบอาจารย์ไปก่อนนะครับแล้วค่อยย้ายข้างที่หลังก็ได้นะครับแต่การแทนค่านั้นนะครับอาจารย์ก็จะ อยากให้นักเรียนทุกคนนะครับแทนหน่วยมันไปด้วยนะครับเพราะเราจะได้ดูออกนะครับว่าหน่วยอันไหนมันตัดกันได้นะครับอาจารย์ก็แทนค่าไปตรงตัว W โจทย์ให้มา 250 นิวตันเมตรนะครับเท่ากับ F โจทย์ให้มา 50 นิวตันคูณกับ x นะครับ x คือเราต้องการทราบนะครับเราก็ติดตัว x ไว้นะครับต่อไปเราก็ย้ายข้างสมการโดยการย้าย50 มันคูณกับ x อยู่เราย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งของสมการเราก็ต้องนำลงไปหาร นะครับเมื่อนำลงไปหารแล้วนะครับหน่วยที่เราใส่ไปด้วยเนี่ยมันก็จะมีหน่วยที่เหมือนกันทางด้านเศษและส่วนนะครับก็คือนิวตันมันก็จะตัดกันได้ นะครับหน่วยที่เหลือก็จะเหลือเป็นหน่วยเมตรตัวเดียวซึ่งเมตรนะครับเป็นหน่วยของระยะทาง นะครับเป็นหน่วยของระยะทางที่ก้อนหินนั้นเคลื่อนที่ไปนะครับแล้วก็กดเครื่องเลขออกมาได้ x เท่ากับ 5 เมตรนะครับสรุปว่าชายคนนี้ออกแรงผลักก้อนหินให้เคลื่อนที่ไปเป็นระยะทาง 5 เมตรนั่นเองนะครับนี่คือคำตอบนะครับ เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับก็คือเป็นตัวอย่างการย้ายข้างสมการนะครับทีนี้นะครับในการคำนวณนะครับก็คืออย่างที่อาจารย์บอกเลยนะครับเราต้องรู้จักสัญลักษณ์นะครับรู้จักสัญลักษณ์ของมันนะครับเราจะเรียนวิชาคำนวณได้ง่ายนะครับแล้วก็สูตรนะครับ จำให้ได้นะครับจำไม่ได้เราก็จดไว้นะครับบันทึกไว้ในเฉพาะส่วนที่จำเป็นนะครับส่วนในวิชาอาจารย์จะไม่ใส่เนื้อหาอะไรเยอะนะครับจะสรุปมาให้เลย นะครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับไม่ต้องทำเอาเนื้อหาอะไรมาใส่ให้มันเยอะแยะนะครับผมก็ต่อไปนะครับในหัวข้อที่ 5.3 นะครับก็คือกำลังนะครับหรือ power ทีนี้ มันก็เป็นหัวข้อที่ต่อเนื่องจากงานมานะครับ จากงานนะเป็นหัวข้อที่ต่อเนื่องจากครับ เป็นหัวข้อที่ต่อเนื่องกันนะครับ ก็คือกำลังคืออะไรกำลังก็หมายถึงงานนะครับ ต่อหน่วยเวลามีหน่วยเป็นวัตต์หรือนิวตันเมตรต่อวินาทีก็คือ การที่จะได้กำลังเกิดขึ้นมาก็คือเราจะต้องทราบว่าเรา ทำ อะไรอย่างหนึ่งให้มันเกิดงานขึ้นไปเป็นระยะเวลาเท่าไหร่นะครับนั่นคือเป็นการหากำลังนะครับ ทีนี้ในการหากำลังก็คือ power นะครับจะมีสูตรอยู่ สองสูตรนะครับ ก็คือ 2 ขั้นตอนในสูตรเดียวกันนะครับ ก็คือ power เท่ากับ W ส่วน T เท่ากับ F คูณ x ส่วน T นะครับ W ก็คืองานนั่นเองงานต่อเวลานะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งด้านหลังนะครับ ก็คือ F คูณ x มันก็คืองานอยู่แล้วนะครับ ต่อเวลานะครับ เราสามารถเลือกมาใช้ได้เลยนะครับ ถามว่าเลือกมาใช้ตอนไหนก็คือ ส่วนแรกก็คือเป็นงานต่อเวลาถูกไหมครับ เป็น W ต่อเวลาเลยก็คือจะใช้ในตัวอย่างหรือในโจทย์ที่ ระบุงานของระบบนั้นๆมาให้แล้วนะครับ ต้องการหากำลังเราก็จะนำ อันหน้าเนี่ยไปใช้ได้เลย แต่นะครับแต่ในโจทย์บางโจทย์นะครับ ถ้าโจทย์ยังไม่ให้งานมา แต่โจทย์บอกว่ามีแรงมากระทำต่อวัตถุเท่าไหร่ เคลื่อนที่ไปเป็นระยะทางเท่าไหร่ เราก็สามารถมาหากำลังได้เหมือนกันดังแถวที่ 2 นี้นะครับ เราสามารถดึงนำมาใช้ได้เลย นะครับส่วนบรรทัดถัดมาก็คืออาจารย์ก็อธิบาย นะครับ อธิบายสัญลักษณ์แต่ละตัวไว้ให้พวกเราดูนะครับ ก็คือ power คือกำลังนะครับ มีหน่วยเป็นนิวตันเมตรต่อวินาที หรือจูลต่อวินาที หรือวัตต์แสดงว่านะครับกำลังมันมีหน่วยที่ใช้ได้ 3 หน่วย เห็นไหมครับ ถ้าเราไม่จดนะครับ หน่วยมันเริ่มเยอะ สัญลักษณ์มันเริ่มเยอะนะครับ แล้วก็วิชาคำนวณเราก็จะทำให้ลำบากนะครับ เราก็ควรจะจดไว้นะครับ งานก็คือ มีหน่วยเป็นนิวตันเมตรหรือจูลนั่นเอง T นะครับ ตัว T พิมพ์เล็กเราก็จะใช้แทนเวลานะครับ เวลาก็จะใช้เป็นหน่วยวิ